ครับคู่ชิงบาสปีใหม่ครับ ปี62เจ๊จูเจอกับ KMP ไข่ลองลูกแรกไปฮะไม่ลงฮะ ติดงาน
ไม่เห็นเลยพี่แม่งเฮ้ยนัดกูเมื่อวานนะมันจะ
ติดงานบอกว่าไปบุรีรัมย์3คะแนนแรกครับจอยฮะ
บาสซ้อม
วันนี้มันลงแมตช์ชิงครับ ฟิล์มแบ็กสวยงามครับ อาจารย์ฟิล์ม 5 เมตร
รอบแรก5รอบแรกก็4แต่รอบแรก5เรียบร้อยโอ้โหแม่งไม่ถอย
สวยงามครับ JB จอยครับแบ็กไปสวยงาม ฟิล์มหายไปครับ จานฟิล์ม4แต้มไปแล้วฮะ fast break ครับไก่
สวยมาก เยี่ยม
เอกลักษณ์ครับ2แต้มแรกครับ
แดง9
เอกคนเดียวครับสวยงาม เจจู7จานแคนคริสเตียนบดินทร์ โอ้โห เจ้าเอิมะ ยักษ์ใหญ่ครับ สวยงามครับจอยฮะ อ้าวโรสติล2แต้มครับเอกรัตน์ วิฮะ10 วิฮะ โอ้โหเอกรัตน์ฮะแข็งแรงจริง หมดเวลา quarter ที่1ฮะ KMP 16 เจจู11หนุ่มชากร ปิงปองโอ้คิดติอัน ชิกกี้ฮะ3คะแนนลูกแรกเรียกความมั่นใจ โอ้โห fast break
ครับปิงปองครับได้บอลอยู่ครับเจจูส่งให้จานแคนลูกนี้คอส ให้ครับเจจูได้บอลอยู่คริสเตียนยิงไกล2คะแนนอุ้ย
คริสเตีย
เป็น 24-20 คะแนนนะ
น
มันอ้าวน้องสันขึ้นวางครับลูกนี้ไม่ได้ครับเอาเอิมเจ้าเอิมยังรีบเอาคืนได้ก็เป็น2คะแนนบ้างครับ
เออมา
2คะแนน3คะแนนไกลตรงนี้ครับเอิมได้บอลอยู่ครับเคพี เอกว่าไงครับข้าม1 2วางลงไป2คะแนนนะ ปึ๊บโอ้ยไม่ลงครับบอลเหนื่อยครับได้บอลอยู่ โอ้
ยูโรสเต็ปฮะโอ้โหฟิล์ม สี่
ไหนครับเดียวครับคะแนน ไม่ห่างไปไหนครับเกาะกันครับมีหายเกมอีกหรือเปล่าครับคู่นี้ อยู่ในบอลอยู่ครับโอ้จอยตั้งไม่ตั้งครับ โอ้โฟเตอร์บนโอ้โห
จ่อยฮะ
โอ้โหลูกนี้
โอ้โห ฉลาดสุดๆฮะ โอ้
เอ้าลูกนี้หลุดขาเอ้าส่งให้กับฟิล์มโอ้โหส่งให้สัน ขึ้นทับโอ้ย
เวลานอกต้องมาเลยครับเจ้าสัน
ต้องขอเวลานอกพักเบรกสักหน่อยครับ โอ้โหลูกนี้
โอ้ฉลาดสุดๆฮะ
โดนแปะครับลูกนี้โอ้โห โดนแปะอีกโอ้โห
สองบล็อกฮะ
เอาอีกเอาอีกแปะผมอีกได้ครับ
โอ้โห
สู้จริงๆครับเอ้า หลุดเลยครับหลุดโอ้โห นี่ครับต่อยครับพี่ไก่โอ้ยไม่ลงอีกแหม เป็นไรครับวันนี้เอ้าโอ้โหสติลได้ครับ
เอกรัฐบล็อกฮะ แต่รีบไปหน่อยฮะ
นี่ว่าไงทีม3คะแนนเลยครับ โอ้โหหลังหัวโอ้โหหลุดเลยครับพี่ไก่ โอ้โห2คะแนนเร็ว
เจ้าไปฮะ หมด
สวัสดีครับโอ้โห
ครึ่งแรกฮะเจจู
จบไปใน quarter ที่2ครับคะแนน
30 KMP 35
เจจู 30ครับ KP 3เสร็จลูกนี้เลยโอ้โห โอ้ โหเอาจนได้ครับ KP ยังนำอยู่ ว่าไงครับ KP โอ้โห1 2ขึ้นฮุกโอ้ยลูกนี้โอ้ยสวยงามครับ
อาจารย์บอยครับ
หน่อยโอ้พอลูกนี้ ก่อนยิง3เลยครับระยะไกล
หนุ่มชากร
มีเพใหญ่มาบ้างครับ33 1 2โยนให้จอย โอ้โดนสติลให้ โอ้ย
ไกรวิทย์
และ2ต้องครับลูกนี้2คะแนนครับแม่นนะครับตัวนี้โอ้โหไม่ลง โอ้ลูกนี้ โอ้
หนุ่มชากร
2คะแนนหลัง
โอ้ย เอกรัตน์ ปลาย quarter 3อ่ะ4 นาที พี่เชน
บอลส่งให้เพื่อน ยิง2ไกลเลยครับตรงนี้โอ้ดูครับมาครับวันนี้
โอ้โห ฟิล์มครับ
แน่นจริงๆครับ
ฟิล์มประทาย
ครับ เจจูได้บอลอยู่โอ้โหครับไปครับเอ้
โอ้โหไปฮะใช้ความสด
ย คะแนนครับยังไงครับเจมพี โยนให้เพื่อนอยู่ ยิง3นี่ไม่ยิงครับโยกโลกนี่โอ้โหนี่ครับนี่
ยังไปได้ฮะเอกรัตน์ ไปแล้วฮะ
โอ้โหหลุดมืออีกครับลูกนี้ยังได้อยู่ครับ โอ้โหการออกช้า
โอ้โหฟิล์มฮะ
ยิงครับ
เวลานอกของเอจูต้องมาเลยฮะ
แคนคอส ยิง3เลยครับแม่
อาจารย์แคน
มีพีมาเรื่อยๆหลุดไปแล้วไปโอ้โห ไปให้ครับดันแคน โอ้ไก่มาทุกที
3 แต้มครับโดย
กิตติทัศน์โอ้โห
ไก่ฮะ
ยิงเปลี่ยนชีพ NP 0P มาแล้วครับนี่คนนี้ นี่ครับต้องมาไงยอดง่ายๆโอ้ยยังไงครับยังไง ไปเอง ครับเจ็บจู โอ้โหโล่งอีกแล้วครับโล่งอีกแล้ว
กิตติทัศน์ชิกิชิกิ
โอ้โหได้หนึ่งเพอ้าวไป โอ้ไม่ลงตรงนี้ครับ โอ้ยทันพอดี พอดีครับพอดีครับ
quarter ที่3ฮะเสมอครับเจจู 51 KMP 51
แม่สมกับเป็นคู่ชิงครับ ให้น้องๆเยาวชนได้ดูมันๆครับ อยู่ได้บอลอยู่ครับ มาดูใครจะได้พีแรกอ้าววัด3เลย
ปิ้งป้อง
เตอร์ยิง3คะแนน
ปิ้งป้องยิง3
ลูกนี้มาครับเช่นกันครับ
ฟาวนับครับเจ้าสัน
ทำแล้วครับถูกต้องครับแม่เอาจริงครับพี่จ่อย อ้าว
โอ้โห
ไม่มีคนปิดแต่ก็ไปแบบ
โฟเตอร์ลูกมุมสูงฮะจอย
โอ้โหโดนทุกด้านหลังเลยครับลูกนี้
โดนครับโดนปิงปองบล็อกสวย
เคมีได้บอลอยู่ครับ โอ้โหลูกนี้ โอ้ย
เอิมครับ2คะแนน
โอ้โหพี่ไก่ไป
โอ้โห
สองคะแนนครับเจ๊จู
เอามุมไหนไปฮะไก่
โอ้
ปิ้งปองปิ้งปอง
ขึ้นครับลงไปครับนี่ครับไม่ต้องห่วงครับเกมนี้ก็เจอเกมแบบนี้มันประจำครับ นี่ครับนี่ยังไงครับ
เอก รัฐแม่กวางเหลียวหลังฮะ
โอ้โหเบียร์อยู่ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ ผมก็แห้งหมดแล้วโอ้โหคอร์ลูกนี้จานทีก็2คะแนนง่ายๆครับ
โอ้โห ฟิล์มรัฐภูมิ
แล้วครับคู่นี้ อ้าวคุณเดียนโล่งครับ โอ้โหคอร์สโอ้โห
โอ้โห spin move สุดยอดครับ
คนจะ 2 เมตร spin move หมุนจริงครับมาแล้วครับนี่ โอ้โหนี่ครับครับผมจริง โอ้ไม่ลงครับไม่ลงอ้าวเอกครับคนเดียวครับ2คะแนนโอ้โห
เอกลักษณ์
โอ้ว่าไงครับ โอ้โหตรงนี้ โอ้โห
โอ้ย skyhook ฮะปิงปอง
double hook ลูกนี้โอ้โห ดิทัศน์ปัญญากู อ้าว โอ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยครับ
โอ้หนุ่มชากรฮะดีฮะ3 นาทีสุดท้าย
เก็บแรงไว้ชุดอย่างเดียวครับ
67-62
โอ้นี่ครับพี่เชนครับสลิปน็อตชุดครับปึ้ง โอ้เคนเดียว
เอิมครับ เก็บดับ2ลงไปได้
โอ้โหนี่ฮะสติวได้ครับเอาแล้วครับ โอ้โห เติมครับ
เอิมขย้อนลงไปฮะ
มายังไงครับ เป็นช้าครับ
เฮ้ย
โอ้ย3 คะแนน
หนุ่มชากร3 คะแนน้
โอ สุดๆเลยครับตรงนี้
โอ้ ทิ้งไปอีก
ทีใจสุดๆครับ3คะแนนคืนครับเอามีบาวได้ครับ สลิปน็อตสลิปน็อต ปัด
โอ้ย
คะแนนไป
ปีมะ
อยู่แค่กี่แต้ม
58 วินาทีสุดท้าย
โอ้นำอยู่3คะแนน ฟาวทีมก็ครบแล้วด้วยโอ้โหไปคนเดียว ยิงฟาวได้ดีครับตรงนี้
49 วิเจ็ด
เอาครับสันครับโอ้โห ชุดวางตรงนี้โอ้โหโยน ฟาวครับ
36 วิ
แรงกระทันครับ เอ้
2 แต้มมาเอกรัตน์
ย 2 คะแนนนะบอลเวลาหยุดครับบอลเวลาหยุด
19 วิ
แทงตีโอ้โหตีเร็วเสียเวลามากเหลือเฟือครับ17 วินาที
17 วิสุดท้าย
โอ้
อื้อหือ
โอ้ยปัด
8 วิสุดท้ายครับ
อยากยิงจุดโทษหรือเปล่าครับ
เจ๊จู
2 คะแนน โอ้โห
โอ
ครับโอ้โหจบครับตรงนี้ครับจบไปครับระหว่าง
้ไม่เอาฮะ
KMP กับเจ๊จูครับเป็นฝั่งเจ๊จูชนะครับ78-71 คะแนนครับการแข่งขันบาสเก้ตบอลประจำปี 2562 ครับแชมป์เป็นเจ๊จูครับรองแชมป์เป็น
โอ เจ๊จูได้แชมป์ครับ
KMP